เกิดอะไรขึ้นเกิด แล้วเขา10 คนด้วยนะ10 คนตั้งแต่
13 นาทีแรกอ่ะ คือมันเป็นจังหวะต่อเนื่องครับแล้วไม่รู้เข้าไปทะเลาะอะไรกันครับพอ เหลือ10 คนครับกลายเป็นเอเวอร์ตันที่เล่นดีกว่าเฉยเลยแล้วก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่เหนื่อยลงไป
ค่ะ
แล้วก็มาโดนดรูบิรี่ฮอลครับยิงสุดสวยลูกนั้นไปคือเซเนอร์ลัมเมนเนี่ยปัดแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ลูกมันแรงมากนะครับปัดไม่พ้นก็เป็นประตูนำ 1-0 ในครึ่งแรก อย่างสวยนะครับซึ่งหลังจากเสียประตูแมนยูก็พยายามนะ แต่มันก็ยังดูอึดๆอัดๆโดยที่เหมือนแบบแต่ละคนยังงงๆตำแหน่งตัวเองอยู่นะการขาดหายไปของเชตโก้แล้วก็การขาดหายไปของมาเดอุสคุนญ่า ก็มีผลพอสมควรเพราะว่าอามัดไปเล่นทางซ้ายก็ไม่ได้เลยนะครับ
จะบอกว่าเมื่อวานคนที่ super save มากๆคือพิกฟอร์ดด้วยนะ โอ้โหเซฟอะไรขนาดนั้น
ใช่ครึ่งหลังเนี่ยแมนยูโหมอย่างหนักนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับช่วงสักประมาณนาทีถึงนาที65พี่นี่นะ แมนยูมีโอกาสยิง10 ครั้งรู้ไหมเข้ากรอบกี่ครั้ง ครั้งเดียว
ครั้งเดียว นี่ปรากฏเมื่อคืนดูไง
นะ